มันออก้
โอ
07เด้
เรียน 93มาทางมา 92
แต่ว่า
แม่เนาเว้าเลขชัดอยู่
เพราะว่าก็มันเป็นมันก็หลายมือก่อนสิพิจารณาเพราะ
นั่นตั้งเขาบอกเราเลย
เนาะ
ว่าเจ็ดมันก็สิเป็นสามหัวทุนมันสิเป็น
เรียกว่า
03
ให้จะเว้าแล้วเห็นเอ็ดเขียนแล้วก็ปุ่มกระดาษใส่แล้วก็แบบเอาตัวไม้ตัดออกแหมมันหลายแหมมันไปตัดออกคือ
อาจจะไม่ตัดออกเลย
ข่อยยังบอกเจ้าผู้เจ้าไปถิ่มยังข่อยยังบอกก็จำ07เจ้าก็ซื้อกันเนี่ย
เอาแล้วไปตัดออก แต่แรกเนาะ แม่หนูว่า
เจ้าข่อยซื้ออยู่ข่อยบ่ซื้อหลายข่อยซื้อ50 บาทข่อยบ่มีเงินซื้อข่อยก็ซื้อไปซื้อๆนะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีก็มีอยู่บ่บ่มีหันสิซื้อข่อยย่านข่อยบ่ได้เฮ็ดนาข่อยเลยซื้อร่อง
พอเฮ็ด
เด้อบาทผู้ขาสิซื้อร่องสมัครใหม่เด้อข่อยว่าบ่ซื้อหลาย
อัน 97อันนั้นก็เอาอยู่ได้97อันนั้นน่ะ
ข่อยได้ว่าเนาะ แล้วโทรมาโทรไปหาเจ้าแล้วโทรมาข่อยซื้อ08มันก็บ่ถือของเรา
เอาเราบอก08บอกเขาบอกให้หนูมาตามอยู่อันหนูไปเบิ่งเบอร์โทรบัด
ข่อยโทรหาเจ้าอยู่มันเป็นอ้อมา800
เอา
โทรหาอยู่แต่ว่า
ข่อยเลยซื้อ 0880ตัวละ 50 บาท
ฝากไว้โทรกลับ
ติดบ่
ข่อยเลยซื้อ 0880ตัวละ 5กับ 8ข่อยยังโทรไปอยู่
โอ้ หนูบ่เห็นพ่อ เดี๋ยวหนูต้องขอเบอร์พ่อใหม่เพราะว่าโทรศัพท์หนูมันแห้งหมดบ่มี
สวยเนาะ
บ่
เบอร์ผู้ใดเลย
มาว่าเราโทรสวยโพดเนาะ5 โมงกว่าๆข่อยไป
สวย
บ่
หน้า5 โมงเนาะ
มันต้องโทรตอนเช้าเขาเจ้าถาม
บ่เศร้าเนาะพ่อใหญ่
สวยแล้ว
เฮ็ดงานบ่ทัน
สวยแล้ว
10 โมงถึง11 โมง
เอ็ดโมงมาแห้ง
ค่ะ
ข่อยซื้อมีเจียวแมงเสียจำหน่อย ตัวละ50 บาทแม่ก็บ่ซื้อหลายดอกอีหล่ะ
อ๋อค่ะเอาซ้ำนั่นแล้วเนาะแม่ซ้ำนั่นพอฟังเนาะค่ะเนาะ
แต่เพิ่นว่า ตัวห้าปลา800ว่าซั่น
ฮะโอ้ 800
800
ก็เลยซื้อ0880กับ00 ซื้อแล้ว
ซื้อ 00
แต่ว่า00น่ะหนูซื้อหลายๆหว่า แม่
คันรูดเอายังไข่เนาะ
30ฮะ
รูดเอายังไข่
ถ้าเป็นเฮารูดเฮาอาจจะได้เนาะ
ข้อยก็ยังว่ารูดศูนย์ก็ยังบอก
กะรูดตั้งแต่03 04 05 07 08หนูก็ไปตัด07เอาหนูก็เงือดโอ้ยหนูหูแล้วเขาให้หนูครึ่งนึง หนูลดว่าเอา
เจ้าก็ยังว่าเจ้าซื้อหลายแต่มันจะออกงวดนี้ก็ยังว่าเนาะ
แม่น เขาให้หนูครึ่งนึงหนูเลยบ่เอา
เลือกนะ ว่านี่อันข่อยมาจากตลาดใหญ่สูงเฮียนหนังมันมา นั่งเน่าว่าซั่นเจ้าเลยเจ้าก็ถือเลขเจ้าก็ฝันเกี่ยวเจ้าก็ละ
เออ
ระหว่างเจ้าใจกับเจ้านะ
ค่ะ
นั่นเฮียนเราไปส่งไหม
เอาเราเห็นบ่
เราฝัน
แล้วเบิ่งคลิปนำบ่
บ่เรา
บ่เขาฝัน
อ๋อเราฝันเห็นเจ้า
ฝันเกี่ยว
ฝันเกี่ยว
ข่อยเน่าเจ้าถือเลขอยู่ดอกว่าซั่น
เราว่า
ก็แล้วมาหาข่อยแล้วไปซื้อกับเขาเจ้าถือเลขก็เน่าพอเราข่อยฝันเกี่ยวเจ้าไม่ดีดีเลยหาเจ้า
ฝันเห็นเจ้า
เจ้าก็ถือเลขข่อยซื้ออยู่ไหนยาหลายตัวอยู่ตัวละ50 บาทก็ว่าถืออยู่หรอกเน่ายักกี่ตัวหลายต้องถือแล้วว่าซั่นแล้วก็เลยเนี่ย
<laughs> นี่บ่ลังนี่บ่
เออเพิ่นมาเพิ่นมาแวะหาข่อย
อ๋อบ่
เจ้าหลายอยู่ ถ้าเก่าข่อย
หนูก็ดีใจแล้วว่าหนูถึงเลขแล้วไปเบิ่งบินแล้วบ่เห็นต้นนี่ว่ะ
ลงคลิป
ไอ้ซื้ออยู่บ่ตัวก็ถือ 50 บาท
โอ้ยพอแห้งซื้อตัวใดแน่วะ
ซื้อ 93 39
ซื้อ เลขบ่เป็นพันกว่าพุ่นเนาะ
ก็4994ไปซุ่มนั้นมันอ่านเบิดบ่ได้
อ๋อ
ก็หาก็ว่า
เรียกอ่านเบิด
เปิดเงินพร้อมเนาะบ่ได้เปิดเงินบ่ได้ซื้อหลายเนาะ
ได้เด้ 05 ก็ว่าได้เด้
9559ก็บ่ได้มันอั้น
05เขาก็ว่าขาย
เออ แม่น
0550ก็บ่ได้
05บ่ได้
บ่ได้ โอ้ยคนขาดหนาสิบาย
05 05 03 มันบ่ได้
นะถ้ามันออก
บ่ได้เลยโอ้
90มือกัน91ข่อยก็จะได้
ถ้าอยู่บ่เปลี่ยนไหน
คัน00นี่หนูได้หลายเนาะ
เนี่ย
ถ้าเรา91 ข่อยก็ได้อยู่
แต่ว่าบ่ได้ซื้อแค่00นั่นล่ะ
บ่
91ข่อยซื้ออยู่ได้ร้อยหนึ่ง
นำมันจะเลขเจ้าของนะ
ฮะ
ซื้อแต่เลขเจ้าของ
เอาเลขเจ้าของเน้นเลขเจ้าของ
เพราะไงมันก็ซื้อแต่93พุ่น
นี่เจ้าของอย่างเดียว
หนูน่ะก็ไปเล่นเลข08หลายเด้เพราะว่าหนูเอาทะเบียนรถนะ
ซื้อ ลอตเตอรี่นี่ว่า ซื้อลอตเตอรี่93 3ใบ4ใบพุ่นเด้
บอก
โอ้ย
93นี่โอ้เน้นหนัก
93
ข่อยบ่ได้ซื้อหลายแล้วข่อยซื้อใบหนึ่งนับประกันสองใบก็เป็นสามใบถึงมันทุกวันละล่ะ
เลยนะ เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องถือก็คือถือบ่ถือก็คือบ่ถือ
คือยังถือกันเลยยัง
เออ
สุยก็คือสุย
ประจานเนาะ
เฮ้ยไอ้นี่สวยจังได๋
คือสาม
หลุดก็คือหลุด
ว่ากันเขาถือก็
พิดจานเดียวเนาะพิดจานเดียว
อีนั่นลาดจังสิ
เออ
อีมันทำไทยมา อีแม่
ว่า
มึงเจ้าทายมือขึ้นนี่แม่นบ่บ้านมึงบ่เจ้าเป็นหมื่นผุนมันว่าว่าบ่จักหมื่นจักแสนหรอกบ่จักมึงก็ละ
โอ้อันมึกหนู
เออ
ฟังหนูเอาแม่ลงตอนใดวะยามกลางคืนบ่
ซ้ำนี่แล้วเมื่อวานเขาเลย
แม่นหนูเอาเออหนูเอาไปลงยามมื้อแลง
มันมา
เอาไปลงมาแรงนี่
คนคือเมืองหลายเสียนี่ไงพันว่า
โอ้ยคนสิถูกหลายอยู่เนาะ
ที่บ่ มันว่า
บ่คันคนเบิ่งหลายเขาอาจสิมีโอกาสเพราะว่าเขามัก
หลายมันว่าเป็นหมื่น
เยเน่านะเขามักแล้วเว้าม่วน
เนี่ย
นี่ไงนี่ไงย้อนหวานว่าเจ้าหมูเจ้าเฮ็ดคำคำนึงแบบเป็นหมื่นคนพุ่น โอ้ยมาถามกูหยังหล่ะบ่จักจักกูสิไปเมืองไหนกูต้องกดกดกูก็กดบ่เป็นก็เลยว่า
หนูเอาไปหนูไลฟ์สดหนูไลฟ์สด
เออมันว่ากูเฮ็ดบ่เป็นดอกอีหล่ากูบ่ฮู้จักว่าลูกแต่สิเมืองแม่บ่ฮู้จักหยังดอกคนดอก
รุ่นห้าน้อยเดี๋ยวนี้
ข้อยสิซื้อเยอะอีแม่
พอแห้ง
นะ
หนูสูตรหนูอันเนี้ยเบิ่ง
บ่
ค่อยวางไหนแม่คันคอยถือก็สิให้เราจักเศร้าโอ้ยหาต่อมือ
ห้าน้อย
<laughs> ไปก็สิซื้ออยู่ตัวละเศร้าอ่ะทุกเห็นผู้เจ้าทุกทุก
เลขกัน
ฮะ
อยู่เพิ่นว่า
กำลังหลุนห้าน้อย
เลขออมสินบ่ออก
ออมสิน
เลขออกกันเลขออมสินออก
แต่ที่
84กับ 87
นั่นบ่พอ
เอาบ่ซื้อหลาย
นี่บ่
มันก็ตั้งใจได้บาด
เขาว่าเท่าไหร่เขาว่า
วันที่16มีอยู่บ่พออัน68กับ43
คอยสิตั้งใจบาดที่นี่ว่าคอยก็ว่าสิพาคอยเจ็บแต่กันมีขอยานเงินมันกับทุกขาดยานเงินก็เบิด
โอ้มันบ่ทันได้อันนี้
มาเฮ็ดลงทุนเฮ็ดหน้ามือคันบ่เฮ็ดหน้ามือได้เงินลงทุน30,000 40,000นี่จะมาลงมีอะไร
ลงทุนหลายบ่แม่เฮ็ดนา
หลายตัวมันก็ลงทุนหลายย้อนใช้สามเที่ยตีสามเที่ยเนาะ
แม่ก็ไถหลายตลบจนบ่มีหญ้า
บ่ใช้จังได๋หยา
เออ แค่ตอน
อุ้ยพ่อ 17มีอยู่บ่ก็หาอัน24เบิ่งให้ดู
เออ
อ้า
เรียกว่า
วแฟนคลับถึงได้บ่แม่นหนูถึกเว้ยหนูบ่ได้ซื้อ นี่เด้พ่อเอามาให้
นะ
ไอ้เหี้ยเขาเยี่ยมเกิดเกิดรู้ค่ะ
พ่อเฮงเบิ่งก่อน ถ้าเฮ็ดสูตรนำกันเฮามาเบิ่ง
ยังไม่เห็น
นี่นะนี่นะ สมมุติเนาะนี่ นี่ อันนี้มันเป็นห้าน้อยพิเศษแม่นบ่ ห้าน้อยพิเศษมันออก668กับ43แต่ว่าหนูให้53มันออก43อันนี้สูตรรวมของหนูหนูให้42ออก43เห็นบ่มันหลุดแต้มหนึ่ง
รู้สึก
68บ่มีแต่ว่าบัดนี้ได้บาดนี้24กับ 17
นี่ว่า
นี่เด้ไปกลับกับเขาตัว
เออ
เนาะพ่อเนาะ
ที่สองที่บ่
นั่นเด้
เออครับ
คือว่าซื้อต้องไปกลับอันนี้คือหนูให้เหมาสุดร่วมนะซื้ออันนี้
เออ
คันเหมาก็คือไปกลับมันสิเขาอยู่นี่
เออ
บัดนี้ถ้ารุ่นอีกห้าน้อยหนึ่ง VIP นี่
นั่ง
แมนอันนี้ทุ่มหนึ่ง
อืม
อันนี้5 โมง 6 โมงทุ่มหนึ่งพ่อ
โอ้หลายสุดเลย
มีเงินเล่นจนวิ่ง
เยอะ
แต่ว่าซุ่มเล่นรวยกันจนรวยพอเด้
เขามันเด่นว่าเป็นหรอกนี่แกนอยู่
แมน
ซุ่มเขาเห็น
นะคะ อีหลี
แต่ว่าเห็นแล้วบ่เป็นหรอก
แมน
บ่จักความซื้อหรอกจักสิซื้อได้บ่ได้
บ่อนพ่ อบ่ได้เบิ่งว่าเลขมันออกตัวใดค่ะมันออกเขาก็เอาอันนี้ไปตั้งสูตรหนูก็เฮ็ดสูตร
เจ้าว่ามันคิวว่าบักน้อยๆสิเห็นบ่ นั่นเห็นบ่ 07 00มันมีสี่ตัว
ใช่แม่ แม่ก็บอกหนูอยู่
นี่ข่อยซื้อข่อยบ่ซื้อหลายตัว
เอาแม่ก็ยังเว้าอันนี้ล่ะแม่ซี่หนานี่ล่ะเนาะแม่เน่าเนาะ
นี่เลยโตโตนี่ละข่อย
เออ
เอาอีหลีได้พี่น้องบ่แม่นว่าเว้าอันไหน
ว่า เห็นบ่ คันมันบ่ออก07ย่านเป็น03อยู่มื้อนี้
ฮะ
เพราะว่ามัน03มันพ่วนหลาย นี่เด้มันมีสี่ตัวหนึงข่อยว่านี่มันก็เฮ็ดให้0770มันกลับให้17มันก็กลับให้เห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
นี่เดี๋ยว92มันเดี๋ยวเห็นบ่ นี่92มันข่อยมาซื้อแตะ91เห็นบ่ข่อยชัวร์ว่านี่ข่อยซื้อเก่ามันเข้าเลขข่อย
เอ้าหนูก็สิว่าคือแม่หนูก็91เนาะ <laughs> มื้อนั้นเฮาก็ว่าพากันมา91บัดนี้พัดเลขนั่งเอาก็91 เนาะ
นะ ข่อยว่าเนาะ
แม่นอยู่บ่มื้อนั้น
เลขเจ้าย่ายก็97บ่นี่92ข่อยอยู่เทิงข่อยไว้ว่านี่ 91ข่อย
มื้อนั้นเราก็เว้า91ได้บ่แม่นบ่อันเลขอะนะ
เออนี่91ข่อยมันข่อยเหยาะอยู่มันเข้าเป่า ข่อยว่าจังมันต้องอยู่0770มันเข้าเลขบักอันนี้เขามันเคยเข้านี่ข่อยว่ามันเข้าอีกงวดที่สาม
โอ้คักแท้อันนี้เนาะแม่เนาะ
นี่วะนี่งวดที่สามมัน
โอ้พอดีเลยพี่น้องแม่เอามากางให้เบิ่งเลอะให้พี่น้องเบิ่งอีกเพราะว่ามื้อนั้นจุดตะธูปเด้มื้อนั้นที่คนเบิ่ง
เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่นี่เด้เก้าข่อยว่าข่อยมัก91เห็นบ่มันมาเป็น92เห็นบ่นี่
โอ้ ยก็แม่นความแม่คนก็เลย
นี่เจ้าเขาลูก
โอ้แต่ว่าเฮาถ่ายให้เขาเบิ่งอยู่
เจ้าเฮ็ดให้เขามึงอยู่ว่ามันขึ้นว่าให้สิมักบ่อยู่
ถ่ายแต่ว่าเมื่อคืนนี่บ่ได้ลงเด้อันนี้
ทายอยู่
บ่เจ้าไทยเขามึงเจ้าไทยเขามึงอยู่ขันเขามึงก็คือเขาได้เลย
เขาลงแต่เลขธูป แม่น
นี่
ถ่ายให้เบิ่งอยู่จะเขาสิเอานำเฮาบ่แต่หนูก็คิดว่า
อ้าวนี่ มันบ่หลายตัวเด้นี่ก็แปดตัวคันแม่นซื้อตัวละเช้ามันก็บ่ดูขึ้นนี่ตัวละ
07เนาะแม่เนาะแม่นอยู่ โอ้ได้เบิ่งให้พี่น้องหันมาเบิ่งใหม่ก็ได้แม่
เฮ้ยเฮ็ดบ่ซื้อเก้าหา นี่เก้าเจ็ดมีไงก็มีเพราะว่า91ข่อยมีข่อยได้บ่เอา92 ข่อยมัก07นี่เห็นบ่92ก็มีเห็นบ่ข่อยซื้อ91เนาะนี่เด้
ฮะ โอ้พี่น้องเอาเบิ่งเอาเด้อ
ศูนย์ข่อยยังบอกเจ้าว่ามันมีเท่านี้เห็นบ่มันเข้าเป้า เข้าอันนั้นมามันบ่ข่อยว่าให้บ่
ค่ะ
นี่0770เขากลับให้พร้อมเห็นบ่นี่นี่
แม่น แต่ว่าอีแม่หันเว้าแต่มื้อแรกพุ่นละ7007 พุ่นบ่แม่นว่าเว้าดอก
โอ้ยข่อยยังว่า ข่อยมักอยู่ข่อยยังว่า
เพิ่นเว้าให้ฟังแต่มื้อแรกพุ่นละ
ข่อยว่าข่อยมักข่อยว่าข่อยยังว่าเจ้าสิเท่าหยังนี่ศูนย์มันเขาเฮ็ดให้มาแล้วข่อย
ไปตรงหน้าเฮาสีแล้วเนาะนี่เนาะ
เออบัดนี้ความก็กลับให้พร้อมที่ศูนย์นี่เด้บัดนี้ข่อยได้ว่าคันมันมักรักเก่านี่มันก็มีสิ91 92 95 97 9เห็นบ่97 เห็นบ่มันมีเบิด
แม่น ค่ะ มื้อนั้นนั่นอันที่หนูมาน่ะอีแม่เก่งเลขงวดนั่นก็เก่งเข้า 02งวดนี้
เคยโจถือบ่
งวดนี้บางหันเก่ง91เนาะกระแต้มหนึ่งนะพ่อเนาะ
ก็มัน จัดการ
เนี่ย 91ทำไมข่อยนำ
หรือแต้มหนึ่ง เอางวดนี้เก่งให้แน่มาถ้าเก่งเก่งก็ได้
นี่ 91 92เห็นบ่
เนาะพ่อ
โอเค
ทางแฮงบ่ซื้อ95
เอาตัวใดบัดนี้
มันเลยอย่างนี้
เดี๋ยวให้แม่พิจารณาสักก่อนพี่น้อง จักเพิ่นสิเอาตัวใดเฮาบ่รู้ให้พี่เพิ่นเว้าไว้
มันท่าน เด้ท่านนั่น
งวดที่แล้วเพิ่นบอก91กระแต้มเดียว
มันอยู่หน้านี่ก็ยังว่า
เลขโซเลแล้วก็เก่งเอาโลด
เลขอยู่หม้องนี้เลขอยู่หม้องนี้ข่อยยังว่าเลขมันอยู่ในอันนี้ข่อยเมืองแล้วนี่ข่อยมันข่อยมักตาหน้านี่หม้องอื่นข่อยบ่มึงนี่ข่อยว่ามันสิมาออกอันนี้บักโจโจ้บักนี้บ่ข่อยว่านี่มันเข้าเลขข่อยข่อยเลยว่านี่92ก็มีเห็นบ่ 95
เปิดไฟก่อน ฮะ แม่ก็บอกได้พี่น้องว่าเลขมันบ่หลุดไปไกล
นี่เห็นบ่มัน07 นี่
มันสิบ่ไปไกลแม่นบ่แม่
บ่แล้วเห็นบ่00 มันมี
เอาปล่อยต่อหวดบ่ดูว่านี้บางหันหลุดแต้มหนึงอีหยังก็ 91
มันก็มีศูนย์นี่ดีมันก็เลขออกศูนย์นี้ก็07บ่ออก7มันสิออก70
เออ
ค่ะ
71ไปนี่ค่ะมันสิออก
ค่ะ
74ไปมันสิออกอยู่หลักแน่ๆนี่ล่ะ
คิดซอยแหน่หลักใด
คันลักเก้ามันก็มีบ่หลายตัว91 92
คุณแม่ก็คิดซอยลูกแหน่เอ้คือเว้าคือหากรแหน่ว่า91จะสั่นบัดนี้เอาตัวเดียวคือเก่าดู
นี่เห็นบ่มัน
เทื่อเขาขึ้นเขาลงเขาก็สิถูกอยู่เด้เนาะพ่อแฮง
เออ
โอ้ยก็ถือขันเมืองนานี่เขามึงเขาว่ามักสิเขาก็ถือเบิดทั้งสองเด็ก
เยอะ
ผู้เขาถือ
แต่ว่าเลขเขาหมดเนาะอันของอาจารย์อันนี้อาจารย์สิงโตกับอาจารย์หงทอง
หาก้อนมันก็ถือ หาก้อนมันก็มีมันก็ออก12มั่งกลาง
หากรก็ถืออันของอาจารย์อันนี้บ่
อันนี้มันถืออันนี้
หน้านี่เลยบ่
หน้านี่มันก็สิมาให้เจ้าเมืองบ่หน้านี่เห็นบ่
โอ้อาจารย์หงทองนี่บ่
เออนี่ล่ะ
กับอาจารย์สิงโตนี่
นี่ล่ะหาก้อน
บ่พ่อโอ
นี่ล่ะมันก็สิ้เอามาเมืองบ่นะเออเขาเมือง
เพิ่นนี่เรียน7เพิ่นนี่เรียน0
ค่ะ
มันก็เป็น0770เห็นบ่เข้าใส่กัน
อ๋อมีสองอาจารย์
อันนี้ก็มี
เออเพิ่นนี่ก็เรียน2 อันเพิ่นนี่ก็เรียน9
โอ้สี่อาจารย์ เอ
19กับ 91 92 95 97
้ ย ป้าดถ้าแม่นจับตัวเด่นใส่กันเลยนี่เนาะอันนี้ก็07บ่แม่อันนั้นก็29แม่
เออ
ป้าดอีแม่
นี่เห็นบ่เขาไม่เห็นได้92
เอ้ามันคิดบ่ออก
ป้าดอีพ่อไปซื้อมาไวๆเนี่ยเด้องวดนี่
มันปืดมันปืด
เลขออกจากมือมันได้
สองมื้อสะมื้อหนึ่ง
แต่ว่า ซื้อมา
ฮะ
สองมื้ออื่นมื้อฮื้อก็มาแล้ว
เดี๋ยวถ้าเบิ่งกัน ไปถามที่ไปเยี่ยมเบิ่ง
เดี๋ยวซื้อมาอันซื้อมาเพื่อจักเล่มเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเงินให้ดอก
ก็เด้อ นี่บักอันนี้08
เพราะว่าเธอพี่น้องอยากเบิ่งสิเปิดให้เขาเบิ่งอยู่ดอก
เออเข้ามา อีนั่นฝากไปซื้อมันบ่มีเนาะเฮ็ดเนาะ
มันเบิด
เอามาเบิ่งเพราะว่าอันแต่ว่าหนาที่แม่เน่าเว้าอันงวดก่อนแล้วก็ว่ามันเข้างวดนี้มันเข้าอีกก็เป็นตา
มันเข้าตัว
เป็นตาแนมเบิ่งอยู่นะ พ่อแห้งก็ต้องเอามาเก่งเสเลขเข้าเนาะพ่อเนาะ
เขา นี่ตัวมันเก่งขอข่อยเมืองได้หลายหวดมากว่าซั่นข่อยสิมาเปิดแผ่แว่ไว้บ่เนาะ งานมันคิวกว่าหมู่
นำนี่จะได้กี่ตัว2 9 3 9 3
มันคิวกว่าหมู่ตัว
เจ้าก็บ่ได้ขึ้นแต้มลง
นะอันนี้ก็บ่คิวเด้
เออ แต่ว่าที่ไหน
อันนี้ก็บ่คิวคิวก็บ่ปานใด
อ่ะ ของเจ้านี่เลขเจ้านะคะบ่ขึ้นแต้มลงแต้มกะคือมัน
นี่อันนี้ก็คิวเห็นบ่นี่
เจ้าเอ็ดสูตรคือโอเคแล้ว
แห้ง
เออ
สินะ
เจ้านี่ก็ใกล้เด้มัน 8 817มันออก807เห็นบ่
ใช่ โอ้แต้มหนึ่งเนาะ
นี่ มันมักหนึ่งคันมันเอาศูนย์ใส่มันก็ถือ อิหยัง
บ่อยู่นำกัน7กับ8เนาะ
ค่ะ
มันบ่อยู่นำกันเฮ้ยนี่
มันอยู่คนละ
871 เว้ย 817
มันเก่าศูนย์เอาศูนย์มากันกลาง
นี่ยังหมอ
อืมไปตู่
ได้ยังมากค่ะไปอีตูมาให้บ่
จักบาทเลยเฮ้ย
ถือเลขอยู่บ่ค่ะ
ซื้อแต่0405
โอ
โอ้ย้คือกันนะแพงคือตีตา
ยคือเจตังแท้เนาะ
นี่เฮ้ยเฮ้ย
กับ94ไปซิ
เฮ้ยนี่กูซื้อมากกว่าไอ้กูนี่แม่นความกู
นี่แม่นี่แม่นี่แม่
กูก็ซื้ออันนี้ได้ผมว่าถือกูซื้อบ่หลายเฮ้ย
เอากระเบิ้งอันนี้แล้ว
ติ
อันนี้ก็91กูซื้อ 91 กับ 08
เอาไปเบิ้งเอาไปหยังแล้วจุดทูบได้เห็นบ่นั่น
บ่
นั่นเนี่ยกูซื้อจดศูนย์
70 นั่น
อันนี้ให้ละ91 92คิวคักบ่
อืม
กูได้ซื้อ91 92กูบอกกูก็มาซื้อ 07
บ่น้องมันก็ถือทั้งสองตัวตัวนี้
กูก็บ่แล้วมันเอา92กูบ่ซื้อกูซื้อ 91กูไว้กูซื้อแต่91
เอามึงบ่กลับน่ะ
19ก็เวก็0770นี่กูซื้อ00กูก็ซื้ออยู่